เอานะครับ สวัสดีครับ ผมกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมจะมา cast เกม The Room นะครับ ซึ่งเป็นเกมที่ออกมานานแล้วล่ะ แต่ปริศนานี่หายากมากนะครับ ในเกม The Room นั้นนะ ถ้าเกิดเราโหลดตัวฟรีมานะครับ เราจะเล่นได้แค่ part แรกนะครับ โอ้ย ดังดังดัง เราจะเล่นได้แค่ part แรกนะครับ ก็คือ part ที่ reset เกมดีกว่า จะเป็น part ที่เราจะเจอตู้อย่างเดียวนะครับ part ต่อไปไม่สามารถเล่นได้ part ต่อไปต้องซื้อนะครับ ราคาตอบทั้งหมดก็ 1.99 เหรียญ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นเงินไทยเท่าไหร่นะครับ นี่แรกๆจะเป็น tutorial สอนก่อนนะครับ แล้วก็ทำตามที่เขาบอกไปเลยนะครับ เดี๋ยวหลังจาก tutorial เสร็จแล้วผมจะบอกปริศนาใน chapter นี้ให้นะครับผม ขออภัยนะครับพอดีเสียงเบาไปหน่อยนะครับ ผมชอบเสียงดังๆ แรกๆนี้ถ้าเกิดมันจะขึ้นคำว่า tutorial อยู่นะครับ แล้วก็ทำตามที่มันบอกไปเลยนะครับ อย่าข้ามขั้นตอนไปอันขาดนะครับ ไม่งั้นเครื่องจะค้าง ไม่รู้ทุกคนเป็นไหมนะ แต่ผมเป็นนะครับ ทุกครั้งที่ผมข้ามขั้นตอนเป็นอย่างนี้ตลอดนะครับ ส่วนคำที่เขาขึ้นมาผมขอไม่แปลนะครับ ผมแปลไม่เป็นนะครับ ในด่านนี้นะผมเชื่อว่าหลายๆคนนี่คงจะเล่นผ่านไปแล้วล่ะนะ ใช่ไหมครับ ผมว่าคงเป็นงั้นแหละ เอาละครับ tutorial จบลงแล้วนะครับ ผมจะมาบอกวิธีแก้ปริศนาให้นะครับ ขั้นแรกเลย สังเกตข้อแตกต่างในนี้ก่อนเลยนะครับ นี่ทำไมเป็นรอยขนาดนี้นะครับ เป็นรอยเลื่อน เราก็เลื่อนตามรอยไปเลยนะครับ จะปลดรูกุญแจออกมานะครับ ไม่ต้องสนใจนะครับ เลื่อนทั้งสองที่ที่ผมบอกในก่อนเลยนะครับ คำถามคือเราจะหากุญแจที่ไหนนะครับ ในด่านนี้เราต้องสังเกตนะครับ จะมีจุดที่แตกต่างจากจุดอื่นอยู่เพียงจุดเดียวนะครับ คือส่วนขาโต๊ะนะครับ ตีนมันอะส่วนตีนมันนะครับ ตรงส่วนข้างบนตีนมันจะเป็นท่อนกลมๆนะครับ อันอื่นเนี่ยนะครับ จะเป็นแบบเห็นไหมเรียบๆเนียนๆนะครับ จะมีอยู่อันนึงที่แตกต่างจากพวกนะครับ เป็นอันไหนเอ่ยนะครับ ก็คือเจ้าอันนี้นั่นเองนะครับ จะเป็นลักษณะเป็นเกลียวๆนะครับ ซึ่งให้ความคิดได้2แบบนะครับ ก็คือมาแตกต่างดูแล้วแหละ แล้วก็มาเป็นเกลียวอย่างนี้ต้องสามารถหมุนได้แน่นอนนะครับ เราก็กดไปเลยนะครับ หมุนได้นะครับผม ได้กุญแจมาแล้วนะครับ ซึ่งความพิเศษของเจ้ากุญแจนี้เนี่ย ทุกคนคงรู้แล้วแหละว่าตัวนี้มันเป็นตัวฟรีอยู่แล้ว เราสามารถที่จะปรับหมุนหัวกุญแจได้นะครับ ให้ตรงตามล็อกที่เราต้องการนะครับผม เมื่อปรับเสร็จแล้วเราก็กดออกไปนะครับ เราทำการไขนะครับ เพื่อปลดล็อกในล็อกแต่ละล็อกนะครับผม ตรงนี้ไม่ต้องสนใจนะครับ part นี้จะเป็น part ที่เร็วหน่อยนะครับ บางทีบางคนอาจจะรู้ว่าแหละผมก็รีบๆ cast หน่อยแล้วกันนะ เอาละครับเราได้เจ้านี่แล้วครับทำอะไรเจ้านี่เอามาทำอะไรเอ่ย นะครับ เจ้านี่เอามาสำหรับไขตรงนี้นั่นเองนะครับ ไขไปเลยนะครับ หมุนซ้ายนะครับ เราจะได้เลนส์พิเศษมา1เลนส์นะครับ ซึ่งเลนส์นี้เนี่ยไม่มีไอเทมไม่ใช้เพราะว่าเราเอามาเก็บกับเจ้าตรงนี้แล้วนี่นะครับผม เราก็ใช้ซะเลยฟึบเราจะปรากฏภาพอีกมิติมาเลยนะครับผมที่เราไม่เคยเห็นจากนั้นเรามาตรงส่วนนี้เลยนะครับ ทำการหมุนลายให้เข้าที่นะครับผม ครับสำหรับ mission แรกก็จบลงแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ part หน้านะครับ สวัสดีครับ